เรื่องมูเตรูด้วย
โม อยากรู้เรื่องนี้มาก
อุ้ยอันนี้
เออ
เลยอ่ะ
ต้องเลยอ่ะต้องเลยอ่ะ
เขาไปขอเงินจากพญานาค
ได้มาเท่าไหร่
เขาบอกว่าได้มาแบบเป็นสิบสิบล้านเลย
เขามีวิธีขอแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปถามเขาอันนี้
ครับ เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่
อ้าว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 นี่อะไรกลุ่ม
นี่ อะไรละนะนี่
เออ
นัดไลน์กลุ่มกับพี่
อะไรอ่ะ
ออกลายมา
ป๋อใช่ไหมคะ
ทำไมเสือเหมือนกันเลยอ่ะ
เลย
อ้าวเสือตัวผู้เสือตัวเมีย
ออกลาย เอ้ย
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าดูสิสองคนไม่ได้นัดกันนะพี่
โอ้ยิน
จ้า
ใช่
เสือเสือ
อยู่ดีๆ
เดี๋ยวรู้ลูกสาวแล้วกันเป็นหมาหรือเปล่า
เราเคยมาบ้านนี้แล้ว
บ้านนี้เมื่อ15-16 ปีที่แล้ว
ใช่นาน
ใช่
อ่า
มากเลยเนอะ
นานแล้วค่ะ
นานมากแล้วพี่ส้มไม่เคยให้รายการไหนเข้ามาบ้านเลยนะนอกจากตีท้ายครัว
ใช่ แม้กระทั่งวันนี้จริงๆแล้วไม่อยากจะถ่ายเพราะว่าหนึ่งมันเป็นบ้านมันเก่าแล้ว
ครับ
ถึงจะบ้านเก่าแต่ว่าหน้าใหม่
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
พูดอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยต้องพูดเรื่องนี้ต้องพูด
ต้องพูดเลยเรื่องนี้
ตอนนี้ก็คือ2 เดือนกว่า2 เดือนกว่ายังไม่ครบ
ฮะ
สวยฉ่ำ
3 เดือนพอแล้วค่ะ
ทั้งหมดสิริรวม
คือทำตั้งแต่เมื่อ7 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ถ้าหน้านี้ได้มาก็2
ครับ
ล้านกว่าบาท
โอ
โอ้ย
้ย
แต่โอเคนะ
เออก็
เราเป็นผู้หญิงมีค่า
ใช่แล้วค่ะ มีค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่น
ใช่พี่ดีกว่าเนาะถูกป้า
สารพัด ต้อง
เออ
เรามีค่าเราก็ต้องใช
ตอ้นนี้พี่ส้มอะทำงานเยอะ
ครับ
ได้ตังค์มาทำอยู่2อย่าง
ค่ะ
1ทำบ้าน2ทำหน้า
เออว่ะ
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
เขาบอก ตอนนี้กำลังสร้างบ้าน
อ่า
ใช่
40 ล้าน
โอ้โห
สร้างใหม่อยู่ที่
อ้าว
อ๋อ
สามโคกหลังบ้านมีอีกหลังหนึ่งตอนนี้กำลังสร้างเป็นสตู
ครับ
ฮะ
ให้คนเช่าแบบจัดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัมมนาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะดีดีดีเดินดูละ
คือหลังนี้เคยมาแล้วถูกไหมแต่ก็มีการต่อเติมเปลี่ยนแปลงเยอะแยะไปหมด
เคยมาแล้วค่ะ
อืม
แล้วไปดูไหม
ไป
ไป
ไป ตรงไหนคือโซนบ้านเก่าพี่
จริงๆแล้วบ้านนี้สร้างมาสองหลังคู่แบบนี้แต่ว่าบันไดอะตอนแรกอยู่ตรงนี้จะทุกคนจะเห็นรอยบันไดเนี่ยคือเทียม
ครับ
ค่ะ
ลงหน้าบ้านเลยฮวงจุ้ยไม่ได้เปลี่ยนบันไดจากตรงนี้ก็คือเป็นบันไดหลังบ้าน
จุยด้วย
ใครอยู่บ้างฮะตรงนี้ใครนี้ใครอยู่บ้าง
ห้องข้างล่างเนี่ยเป็นน้องสาวที่มาจากสุโขทัยมาไม่ได้มาคนเดียวค่ะพาหลานมาอีก2 คนมาอยู่บ้านนี่แหละ
ดีอบอุ่นอบอุ่น
ไม่เป็นไร อบอุ่น
ด้านซ้ายเป็นน้องคนเล็กนะคะข้างบนเป็นห้องพี่ที่พี่นอนเดี๋ยวไป
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดู
ดูนอน
ไอ้เรื่องราวของการสร้างบ้าน40 ล้านน่ะประเด็นสำคัญคือได้เงินจากตรงนั้นมาเพราะขอพญานาค
ค่ะ ไปที่อ่างพญานาคไหม
ไปไป
เออไป
ไปจุดเกิดเหตุก่อน
คือยังไงคือว่า
ท่านไป
จุดเกิดเหตุ
พี่ขอท่านพญานาคเลยว่า 20 ล้าน
ใช่ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็คือ
เอ่ย
โอ
อาจารย์โอเล่มาตั้ง้ศาลพญานาคให้นะคะตั้ง
ครับผม
อ๋ออาจารย์โอ
ให้
มาไหว้
เล่
ตรงนี้ค่ะตั้งวันที่15วันที่16ถูกหวย
ก่อน
อุ้ย
อุ้ย
ถูกกันทั้งบ้าน
ถูกเยอะไหมพี่
เยอะหลายแสนเลย
โอ้โห
และถูกกันทุกคนในบ้านมีน้องเขยคนเดียวที่ไม่ถูกเพราะมันไม่ซื้อ
อ้าว
แต่ไอ้คนที่ซื้อถูกหมด
นี่ไง ถ้าซื้อก็ต้องถูก
ใช่ค่ะ
แล้วที่บอกว่า ขอ20 ล้านเนี่ยขอจากตุ๊ก
อดใจรอก่อน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คุณผู้ชมก็อย่าห้ามรู้นะ
จ้า
ตอนนี้เพราะว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ครับผม
ขนลุกเลย
แต่ว่า
ไม่ได้ขนลุกแพ้ขนลุกคุณเนี่ยแหละ
เราจะไปบอกเบรก
<laughs>
ท้ายๆว่าให้คุณผู้ชมดูรายการเราเพราะว่าเดี๋ยวพี่ส้มก็จะมาบอกว่าบูชายังไงว่ายังไงและตัวเลขคือ20
ครับ
ล้านได้มาจริงๆ
อ่ะโอเคไปงั้นเข้าบ้านก่อนครับไป
เข้าบ้านครับ
ขอบคุณค่ะมาค่ะเชิญ
เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตกใจจริงไหม
เนี่ย
เชิญเลยค่ะ
นี่เข้ามาแล้ว
อรังอรัง
ต้องถามว่าอันนี้คือยังเหมือนเดิมไหมพี่จากเมื่อก่อนที่เราเคยมายังไม่ได้
ยังเหมือนเดิมค่ะก็โดนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนโซฟาเลยอะค่ะ
ให้ตรงนี้ป่ะที่เวลาใครมานอนตรงเนี้ยมักจะเห็น
คนแก่
เห็นอะไร
จะเจอคนแก่คือตอนที่สร้างบ้านเนี่ยก็จะมี
ฮะ เดี๋ยว
ตรงไหน
เจอตรงไหนพี่เอาแน่ๆจุดไหนพี่ตรงแถวๆนี้เหรออ๋อ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย คือตอนที่สร้างบ้านเนี่ยก็มีแบบว่าครูบาอาจารย์เนาะเข้ามาพระมาพระบอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่แบบ เขาเรียกอะไรขุมสมบัติเลยถ้าลูกหลานมาทุกครั้งเลยอะถูกหวยทุกครั้ง
เป็นคนแก่เป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
เป็นคนแก่ผู้หญิงก็มายืนแบบยืนมองยืนมองแล้วก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลัวไหมพี่คนในบ้านเขากลัวไหมไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว
อืมอืม
ไม่เคยเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนนะแต่ว่าเขาจะมาเห็นในความฝันแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีคนแก่มาจริงๆแล้วทุกคนอ่ะที่มานอนอ่ะทุกคนก็จะชอบแล้ววอนหาเลย
อืม
เอาโถ
จุดธูป
อยาก
เออ
หา
เห็น
วอนหาเลยเผื่อจะได้
เลยใช่เพราะว่าเจอยาย
เหมือนให้โชค
เลข
ทุกครั้งยายจะให้รักอันนี้เป็นห้องลูกสาว
ให้ลาภ
อุ้ยมาถึงก็เจอรูปพญานาคเลย
อันนี้เป็นรูปพญานาคที่อาจารย์เฉลิมชัยนะคะมามอบให้
อ๋อโอ้ด
พร้อมลายเซ็น
ี
ผมนี่เป็นแฟนคลับอาจารย์เลยเห็นลายเส้นก็รู้เลยรู้เลย
ให้ใหม่เลย เนี่ย รู้เลยนะคะ
อืม
อันนี้เตียงเวลาที่คุณแม่มานะคะ
อ๋อแล้วไม่คิดจะเอาไปไว้ที่อื่นเหรอฮะนี่รายการเรามานี่ก็ไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
อ๋อจะได้สมจริงว่างั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนั้นเตียงแล้วตรงนี้รีดผ้า
เรียวก็เรียวตรงนี้ผ้าค่ะอันนี้ผ้าถุงนะคะก็ซื้อมาจากเกาะเรื่อง
โอ้โหนี่เขานี่
อันนี้คือแบบเรียวๆเลยว่าอยู่ยังไง
เออเรียวไทม์มากเลย
100 บาท
อยู่ยังไงก็ให้เราเห็นอย่างนั้นเลย
ฉันบอกแล้วว่าคือบ้านฉันยังรกอยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
รอบ้านใหม่คุณก็ไม่รอกัน
พี่ส้มอันนี้คือราวผ้าไหมเหรอ
อันนี้คือราวผ้าค่ะ
ก็คือหมายความว่ามันในห้องเต็มก็เลยมาไว้ตรงนี้
เต็มมาสิ
ในห้องถือว่าล้นค่ะอย่าใช้คำว่าเต็มค่ะ
โอ้ย
ห้องพระประมาณว่าประหนึ่งเหมือนลงสีนะคะมาค่ะนี่
อุ้ยจริงจังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
รู้สึกถึงพลังเลยนะ
แล้วพี่ส้มรู้ได้ไงว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกหลานพญานาค
คือถ้าย้อนไปประมาณสัก18ปีเริ่มมีเข้ามาเนาะจนกระทั่งที่ชี้ชัดเลยก็คือวันหนึ่งอะฝันบอกว่าเฮ้ยเห็นพญานาคมาขดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยใครเอารูปปั้นพญานาคมาวางตรงนี้วะพอเราพูดปุ๊บท่านขดตัวแบบนี้เลยเราก็ตกใจว่านี่คือพญานาคจริงๆเหรอตกใจตื่นก็เลยโทรหาเพื่อนพี่เมื่อคืนฝันแปลกมากเลยเนี่ยฝันเห็นพญานาคอะแล้วคำแรกที่เขาจะพูดมาเลยคือไม่ต้องทวงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเอาไปให้แล้วก็วางหูกันไปวันรุ่งขึ้นก็เจอกันปุ๊บเขาก็เอาเพชรพญานาคเอาเพชรเนี้ยมาให้
อ่ะ
ครับ
นี่คือเพชรพญานาค
ใช่2 เม็ดซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะก็คือพระเนี่ยก็คือไปนั่งสมาธิอยู่ริมแม่น้ำโขงบาตรวางอยู่พอทำเสร็จพิธีปุ๊บเนี่ยก็มีเพชรพญานาคที่อยู่ในบาตรอะเยอะพอสมควรเขาก็จะแจกญาติโยมคนละเม็ดเพื่อนพี่เนี่ยได้มา7 เม็ดเขาก็บอกว่าทำไมเขาได้เยอะกว่าคนอื่น
อืม
พระบอกว่าไม่ใช่ของโยม7 เม็ดคือ7 คนหนึ่งนั้นก็คือมีคุณแล้วล่ะที่เหลือ6 เม็ดเนี่ยถึงเวลาเขาจะมาทวงเอง
อ๋อ
ก็ผ่านไปก็เหลืออยู่2 เม็ด
อ๋อ
2 เม็ดก็คือเหลือเม็ดนี้กับเม็ดสีเหลืองเขาก็มาให้พี่อย่างที่บอกว่าไม่ต้องทวงพี่ก็ถามว่าอะไรเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์นี้มาเขาได้มา2
ครับ
ปีแล้วนะ
แล้วทำไมเขาถึงเพิ่งมารู้ว่าสองที่เหลือคือของพี่ส้มล่ะ
เออแล้วต้องเป็นเม็ดพี่ส้ม
เขาไม่รู้ เขาไม่รู้คือของใครไม่รู้พี่ก็เลยว่าพี่ชอบสีนี้
อ๋อเพราะเขาอาจจะว่าเอ้ยอยู่ดีๆมาถามเขาเรื่องพญานาคแล้วก็
อืม
ใช่
คิดว่าเอ้ยมีตรงนี้พอดีอ๋
ทวงแล้ว
อ๋
ถึงเวลา
อ
อ
อย่างที่พระบอก
ทุกอย่างมันก็เลยมา
แม
match
ใช่
ทชอ่
กันมา match กั
ก็
า
น
แต่ตั้งแต่พอได้มาปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแบบเข้ามาในตัวเองหลายๆอย่างเช่น
เออ
รูปภาพที่อาจารย์เฉลิมชัยให้มา
ครับ
ก็คือมา3คนให้พี่โน้ตให้แอนสี่เหลี่ยมแล้วของพี่แกะดูตกใจเพราะเป็นพญานาค
เป็นรูปพญานาค
อ่าโอ้ย้แมทช์ไปกันใหญ่
โอ ย
เออ
เลยอ่ะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบว่ามีความรู้สึกว่าไปไหนก็จะมีคนทักว่าเป็นลูกหลานพญานาคนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบหรอจริงหรอใช่หรอ
แล้วตอนนั้นพี่เชื่อไหมพี่เชื่อไหม
เราไม่รู้ พี่ไม่เชื่อ เพราะ
ยังไม่เชื่อใช่ไหม
พี่ไม่ใช่สายแบบหมู่ไม่ใช่พี่กราบพระขอพรอะไรปกติจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่คนนี้แหละที่ให้นี่แหละชัดเจนอันนี้คือชัดเจนไม่เคยเล่ารายการไหนเลยนะพาไปหาพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นสายปฏิบัติคุณจะได้รู้แก่ตัวว่าตัวเองว่าคุณมีครูบาอาจารย์เป็นองค์ไหนไปถึงก็ให้จุดธูปแล้วก็เขาก็พานำสวดขณะที่นำสวดอยู่ๆเนี่ยแขนสองข้างก็ยกขึ้นมาแล้วขึ้นมาอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า โดยที่เรามีเรารู้สึกแต่คุมไม่ได้ใช่ไหมพี่
แบบนี้ เรารู้สึกแต่เราคุมไม่ได้แต่เราไม่ได้แบบสั่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราขึ้นมาแบบนี้แบบนี้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเขาบอกว่าคือแปลกมากคือนี่คือมีทั้งปู่และย่า
สององค์
สององค์เลยแล้วอยู่แบบนี้แล้วแขนแบบหนักมากแล้วหน้าเนี่ยคือเป็นหน้าแบบนี้เลย
อืม
เหมือนหน้าองค์พญานาคเลยเหมือนพ่นน้ำ แบบนี้คำราม กล้องบ้านเลยมีปู่พญานาคดูแลอยู่นะมีทั้งปู่และย่าเลยแล้วมันก็ ใช่เหรอ
เออมันหลายหลาย
อืม
ใช่
อย่างนะ
หลายๆอย่างอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาเจออาจารย์โอเล่พี่ส้มมีองค์ดำ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านที่บอกว่ามีสีทองซึ่งพี่ก็บอกว่าย้อนกลับไปที่10 กว่าปีคนนั้นที่บอกว่ามีพี่มีทั้งปู่และย่าที่ดูแลอยู่และทุกครั้งที่ท่านมาเนี่ยคือหน้ามันไม่ใช่หน้าเราเลย
อ๋อเคย
อืม
คือหน้าจะเป็นแบบจะเป็นคนแก่ก็ไม่ใช่มีความรู้สึกว่าคือมันหน้าเหมือนพญานาค
มา
เดี๋ยวนะไม่ได้มาครั้งเดียวเหรอพี่
เลย ไม่ได้มาครั้งเดียวชัดเลยก็คือมีคนบอกว่าพี่รู้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งพี่รู้ชื่อท่าน องค์เดียวพี่ขออะไรพี่ก็จะได้
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งพี่รู้จักก็เป็นรุ่นพี่เขาก็ถือรูปองค์นั้นรูปนั้นมาสีทอง
ครับ
อ่าค่ะ
นะ
อ่า
อ๋อ
ถือมาแล้วก็บอกว่านี่คือองค์ที่ดูแลปกปักพี่พี่ขอเขานะและหลังจากนั้นพี่ก็ขออะไรที่มันไม่น่าเป็นไปได้เรา
ดูแลอยู่
อ่า
ทำงานเราปีนึงเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะรับเงินเท่าไหร่
อ่า
อ่า
อืม
อันนี้คือพี่ขอ20 ล้าน
อุ้ย
อยู่ดีๆอยู่ดีๆพี่คิดขึ้นมาเอง
เออ
กรกฎาสิงหาชัดเจนเลยว่าเริ่มมีเงินมา
เงินเริ่มเข้า
พี่กำหนดบอกว่าขอให้ได้รับเงินสด20 ล้านภายในวันที่31 ธันวาคม 2564
อ่าระบุไปเลย
กำหนดวันเดือนปีไปเลย
เพราะหลายๆคนจะไม่รู้ว่าการขอพรเนี่ยกับท่านแล้วก็จะสวดมนต์ขอ
กับท่าน
อันนี้คือสิ่งที่เกินกว่าที่
มันเกินอ่ะ
เออ
เหมือนเราตั้งใจขอเวอร์ไปก่อนดูซิอยาก
อยากลอง
อยากลองอยาก
ลองอ่า
อืม
ลองอยาก
อ่าอ่า
ท่านมีจริง
ลอง
แล้วมายังไง
ไหม
เออ
มายังไงเหรอทำอะไรก็เป็นตังค์หมดเลย จับไอ้นี่มาขายนี่ก็ได้ตังค์ไปดูที่ที่แพนๆไว้อย่างเงี้ยวางเงินมัดจำจัดที่ขายก็ขายได้แล้วเงินสดจริงๆอ่ะ
อืม
ได้มาคือต้องบอกว่าที่เราขอ20ล้านอ่ะเราไม่เชื่อหรอกว่าจะได้อ่ะ
ได้มาพอดีไหมหรือมีเกินเกิน
เกินด้วย
เกินด้วยอ่ะ
ทุกคนในบ้านรู้หมดเลยแล้วตอนที่ขอก็แบบขอเวอร์น้องสาวก็รับรู้
แล้วอย่างนี้เราต้องให้อะไรเป็นพิเศษไหมคะหมายถึงถ้าได้
ไม่ค่ะถ้าดีก็คือเป็นการปฏิบัติลดละเว้นเนื้อสัตว์วันพระใส่ชุดขาวปฏิบัติท่านจะชอบมากก็คือการสวดมนต์
ปฏิบัติ อืม
แล้วก็คือกรวดน้ำ
ให้ท่าน
ใช่ค่ะ